อะ
ไม่มีไผรอ
ถอนแต่วันหรือบ่โอ้ยกินตั้งแต่บ่ายแล้วค่ะ
อิหยัง กินหยัง
ชอบชื่อพี่เขามากชีวิตต้องสู้ทุกวัน
ถ้าสู้ไม่ไหวก็พักผ่อนนะคะพี่
ถ้าสู้ไม่ไหวก็ ไม่ต้องสู้นอน
ขอบคุณจ้า ไอตุนนอนหน่อย
ฮะ โอ้ยชื่อทำไมน่ากลัวจังเจ้ากรรมนายเวร
กูว่ากูคุ้นๆชื่อคนนี้นะเหมือนเราเคยเราเข้ามาดูไลฟ์บ่อยอยู่
แค่ขอนที่ตั้งกล้องหน่อยสิอยู่นั้นมีไหม ซื้อแบบ ใครอ่ะ
กูคือบ่มีคิวอ่ะ มึงดูในกล้องคิวไม่มีเลยนะ
คือขาวค่ะใช้ฟิลเตอร์อะไร โอ้
อันที่มันมีกิ๊บอ่ะ
ขอบคุณพี่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ พี่มีชื่อไหมอ่ะไม่อยากเรียกแบบนี้มันไม่น่ารักเท่าไหร่ ขอบคุณหัวใจสมเด้ออาย ขอชื่อได้ไหมคะ ปกติพี่สาวไหลปะ หมายถึงพี่พลอยอะเหรอหรือว่ามาจากช่องสาวพลอยวะ พี่มาจาก ช่องสาวพลอยปะคะ
สวัสดีจ้าทุกคน
หรือว่าผู้บ่าวสาวพลอย เอเอ อะหรืออะหรืออะหรือ
หรือว่าหรือว่า
อะหรือว่าอะหรือว่าแป๊บนึงนะหนูหาฟิลเตอร์ที่มัน touch ใจก่อน
อืมนั่นแหละ
เออ ก็ไม่ได้ ดูหน้าสิ
อู้
พูดได้อ๋อ หนูจำได้ละ
ไผ่
แหมมาดูไลฟ์หนูแต่ถามหาพี่สาวหนู ให้หนูโทรฟ้องสามีเขาเลย สงสัยช่วงนี้
ขอบคุณ
อยู่กับครอบครัวเขาเลยไม่ได้ไลฟ์สด พี่ลวงเองอ๋อ
เอา กูก็ถึงลบไลฟ์สด
ก็ถึงว่า พี่เปลี่ยนชื่อไงหนูก็จำไม่ได้ พี่สารวัตรแจ๊ะไปไหนแล้วล่ะ สรุปพี่สารวัตรแจ๊ะชื่ออะไร อย่าตอบว่าซื้อสารวัตรแจ๊ะเด้อ
ความสามารถของเด็ก
น่ารักจังครับครับ ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็มันน่าฮักอีหลีเนาะ ก็จักสิว่าจั่งใดล่ะ ชื่อ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
ชื่อเกะ หนูชื่อแกะ เอ้ย อันนี้แหละแกะ มึงมันอ่านว่าอะไร แกะไหม โอ๊ย
มึง มันจะให้กูไลฟ์อีกไหมนี่
ไหน หนูชื่อเกาะ
กูถูกลบไลฟ์สด โดนแบน
เหตุผลของการละเมิด คุณต้องมี
กูละเมิดหยัง กูบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
มึงอ่านตรงนี้สิ เล็บสวย ละเมิดบ่ แม่น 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 ของเขาเจ้าถืกละเมิด คนไม่หมานไง คันคนมันหมานมันสิบ่ถืกละเมิด เหมือนกับเมื่อวานนี้เนาะ ขี่รถไปเล่นน้ำ หนูขับรถไปเล่น
กูต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เอาดีๆ
ก็ตอบว่าเห็นด้วย
อ๋อ
ก็นี่ไง
มันไลฟ์ไม่ได้ มึงเห็นไหมนี่